สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกนะคะ มาดูนะคะ เอฟ ซี ย่าเก็บพริกนะคะ พริกสวนลุงช่างนะคะ ที่เราดูแลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักมะระนะคะ เอฟ ซี นะคะ มะระ มะระขี้นกนะคะ มะระขี้นก ก็นู่นยาวไปนู่นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข่านะคะ ที่ย่าเอามาปลูกไว้ ค่ะ ก็ แล้วก็หน่อกล้วยนะคะ เรา เรามาดูพริกต้นนี้กันนะคะ อู้ เห็ดอะไรนะคะ ออกอีกแล้วนะคะ เห็ดเห็ดเดือนเห็ดดาวนะคะ แต่ออกแก่แล้ว ก็แก่แล้วเนาะ อ่า เราก็มาเก็บพริกกันนะคะ ค่ะ พริกนะคะ เอฟ ซี พริกสดๆนะคะ ที่โคกหนองนาอ่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าเห็ดตรงนี้จะออกอีกไหมนะคะ เห็ดจะออกอีกไหม ค่ะมาลุ้นกันนะคะ ยุงก็เยอะนะคะ พี่น้อง ยุงก็เยอะ มาลุ้นกันนะคะ ย่ามาหาเห็ดอีกแล้วนะคะ ป่า เสียงนกร้องไม่ได้ยินเสียงนกร้องไหมคะ เอฟ ซี ได้ยินเสียงนกร้องไหมคะ ย่ามาเอาเห็ดตรงนี้แหละวันนั้นน่ะ เห็ด เห็ดอันพึ่ง เห็ดพึ่งเข้าเนาะ เห็ดพึ่งข้าวนะ แต่มามื้อนี้บ่เห็นจ้อย บ่ออกจ้อยนะคะ บ่ออกซ้ำ เดี๋ยวย่าจะพา เอฟ ซี ไปหาเห็ดเพาะ โอ้ เห็ด โอ้ ดอกไม้ป่าพี่น้อง ดอกไม้ป่า ค่ะดอกไม้ป่านะคะ เอฟ ซี เป็นช่อช่อนะคะ เป็นช่อช่อสวยนะคะ สวย เป็นช่อช่อ โอ้ย โอ้ย ยุง ยุงเยอะมากพี่น้อง นะคะ ฝนตกนะคะ ท้องฟ้านะคะ เขียวนะคะ เอฟ ซี นกก็เยอะนะคะ นะคะ ก็นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์เรานะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์ ค่ะเมื่อก่อนก็จะเห็ดนะคะ เห็ด เห็ดโคลนนะคะออกนะคะ เมื่อวานเห็นคลิปแม่พี นะคะ เห็นคลิปแม่พีไปหาเห็ดนะคะ เห็ดโคลน นะคะ ที่จำปาดงนะคะ ก็ไม่เห็นออกเนาะเห็ดโคลน
ไม่เห็นมาเลยนาเดีย มีแต่สองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ค่อยมากิน ใครมากิน อยู่ใกล้ๆกับแฟนรถป้า
โอ้ หลายคนสนุกดีว่าสันนะ อันนี้เขาจะมาทายซองแดงอีกแล้วครับผมโอ้ ข่อยกำลังไล่ต่อต่ออยู่เพราะพวกเจ้ามาทายซองแดงเลย
มันก็เบาๆแล้วกันไก่ถ้าเบารถ
ความคิดเห็นบางส่วนไลฟ์นี้ถูกกรองออกเพื่อป้องกันประสบการณ์ของชุมชนโอ้ยขอบคุณมากครับ
กันบ่มีของแล้ว
ของผมกรองเรียบร้อยครับผม เออขอบคุณมากครับผมทางตตนะครับที่กรองให้นะครับผมคอมเมนต์ที่ไม่ดีก็เอาออกไป นะครับผมถ้าคอมเมนต์ดีๆก็มาคุยกันได้
อุ้ย ลุงพลทำไมกินอาหารหรูจังเลย
สวัสดีครับผมคุณทิพย์
เศรษฐีไม่ได้กินหน้าอาหารอย่างเงี้ย หอยขี้กระต่าย
หอยโง่
ฮะ
หอยโง่
อ๋อเขาเรียกหอยโง่ไม่น่าลำถึงไม่ให้ได้ต้มกิน
ผู้ไทยเรียกหอยโง่
หอยโง่
อ๋อภาษาไทยเรียกหอยโง่
คำย่าที่เขาเรียกหอยอะไร
อ่า
ไอ้ที่หอยยัง
หอยโง่
หอยโง่ป้ายาจีก็สวยใช่ป่ะ ปากแดงอีบีบอยู่ป้า
<laughs>
แต่ถ้าเป็น
ปลาดาก็เห็นสวยป่ะ
ถ้า
ฮะ
ถ้าเป็นเมืองสกลนครเรียกหอยหอยขี้กระต่าย
หอยขี้
ป้าป้า
อ่า
กระต่าย
ลำโพงบอว่าสั่นว่าโอ้ยบ่ต้องลำโพง
อาหารญี่ปุ่นครับอะไรป่ะ
ถ้าเป็นผู้ไทยดงหลวงเขาเรียกหอยโง่
หอยโง่
อ๋อ
แต่มันฉลาดมากนะเวลาเราขังไว้นะถ้าไม่ปิดฝานะมันไปหมดเลยนะ
ก็ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับของขวัญที่ส่งให้นะครับผมเอฟซี
อ๋อมันฉลาดมากตอนตอนที่มันเราแต่พอเราต้มปั๊บมันจะเป็นหอยโง่เลย
นะครับผมขอบคุณ
อ่าฮะ
เพราะมันยอมแพ้เรา
เอฟ ซีนะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ไลฟ์นะครับผมเนาะ ครั้งแรกวะเออน่าจะครั้งแรก
เราเข้าใจ
เดี๋ยวแปดหลอด รุ่นนี้บอนแปดครับรุ่นนี้สิบแปดครับผม รุ่นนี้สิบแปดครับผม รุ่นนี้สิบแปดนะครับผม
ไม่ใช่ธรรมดาทุกคนคือมันเยอะมากทุกคนเนี่ยไม่ใช่อยู่คนเดียว
อันพ่อใหญ่พ่อใหญ่
แซ่บลาบ
พอไง
อ้าไปอย่าง
เอ้า
แซ่บปะ
แซ่บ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 
แซ่บปะ กินบ่เอิญแล้วกินหอยแรงดีเนาะเจ้าเนาะ
ลองไม่ดีดปากเจ้าของเบิ้งเราถามกันไหมเนี่ย
กินหอยแรงดีเนาะเจ้าเนาะ
ระหว่างไม่ดีดปากกับกินก๋วยเตี๋ยวยังแซ่บกว่ากัน
เออ โอ้ก็จะไม่ดีดปากแล้วเนาะ
ลองเบิ้ง ยาที่ไม่มะ เอาพั่วมากก็ได้ปะ
ลุงก็บอกว่า
บาทจากบาทนึงนะ
แซ่บบอแซ่บ
เจ้าไรติ
บอถ่ายคลิป
เอาเจ้าท้ายคลิป
แซ่บจ้า
แม่ แซ่บ
ไลฟ์ไม่มีคนเบิ้งแล้วมีแต่คน
ทุกคนต้องมีครั้งแรกว่าสันนะครั้งแรกนะครับที่สิไล่นี่ครับขอบคุณสำหรับของขวัญที่ส่งให้นะครับ
ลงลงไว้ยัง หมดเท่าไหร่แล้ววันนี้
แต่ใจนี่อยากเบิ้งฝนดาวตกว่ามันเป็นจังไดนะ
ถึงยี่สิบชามไหมวันนี้ เกินไหม
ย่าเป็นคนฉีดเดี๋ยววัน
ฝนดาวตก
มามา
เ
เกินไหม
เออมีฝนดาวตกมีปลาวาฬมี
ชาวบ้านนางรำมาอีกเท่าไหร่
โอ้ยบ้านนี้
สิงโตสินะอยากเห็นนะนะครับผม
เอา
พูดอะไรเป็นบุญตาผมเลยนะ
ตอน ไม่ได้ขีด
ถ้าไปทะเลที่ล่ะ
ค่อยก็ไปลำมาแล้วก็ยังไม่ขีดเดีย
เพิ่งปลาว่างไปทะเล
โอ้ฝนดาวตกเลย
ไปขี่ดินางรำกี่คน
เพิ่งตกกระเรียกมาตั้งฝ่า
นางรำกี่คนเฮ้ย
มันจะกินจะแนมเห็น
ตายแล้วทำงานกันสองคนยัง
สิงโตเขาปลา
เขาป้า
ยิ่งกว่าหัวเดียวก็เริ่มรีบอีกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามเขาก่อน
วันนี้ ป้าที่บ้านบอกมอบให้หน้าที่ย่าเป็นคนขี่ย่าบอกโอเค
ถามเปรี้ยวก่อนว่ากี่คน
มันก็ไม่เห็นดาว
<laughs>
โอ
จากเห็น้
ยได้คำคมแล้วได้คำคมแล้ว
ว่า
อยากเห็นดาวอย่าอย่ามัวแต่มองดิน <laughs>
เอาความคิดกันไปเรื่อยแบบ
<laughs>
ที่น่ารักเสมอว่าสันโอ้ยตายน้อยแต่ครับอ่าคนดูป้าเยอะมากว่าสันว่ากระซาบเล่าครับเสียงเล่าว่ากวดช่องข่อยไหม ปวดโคตร
ดูดู
คนบางสิบคนกับมากวนกันอยู่หัน
<laughs>
โอ้เนาะเอฟซีเนาะ ไม่ใหญ่ แอปนี้น่าใสจังครับอาจารย์
พวกมันกินแล้วบ่
ครับผมใช้แอปเต็มที่ครับ
พวกมันกินเสียแล้วบ่
โอ้ใครเราจะเอาหน้าจริงๆมาให้คนดู
แบบว่าเราอยากอ้วกอย่างเราเบื่อเห็ดเพาะแล้วกินเห็ดเพาะดิ
เออผมใช้แอปเต็มที่
โอ้
ดูดูแอปนี้แหละ
หน่วยละคำหน่วยละคำเขาคำหนึ่งเห็ดเพาะคำหนึ่ง
แล้วกินเฮ็ดพอดิบ
กินข้าวครับเอ
เออแล้วกิน
อ๋อ
ฟซี
เออนั่นแหละนั่นแหละ
กับกับ
มันก็เบื่อตอนนี้
แล้วเออแล้วกินอีหยังกะ
เออ
คุณแมส
อ้วก
วันนี้
โอ
ก็เลย้ไปกิน
บุญงามสวัสดี
อ้าว
ยาอยู่
ครับ
กินดิบบ่
กินดี
คุณ
โอ้ยอ่อนยา
คุณอะไรทิววัน
เออผู้ใดเคยกิน
โอ้ยอ่อนยาเอ้ย
ชื่อทิววันเลยครับขอโทษนะครับผม
ก็เลยกินอย่างบ่ได้กินกะหากให้หมูเบิ้นเลย
ใครเนี่ยทิววันเนี่ย
อืมเขาเรียกว่าเมาเห็ดนะฮะ
ยายแอดสวัสดีครับผม
เมาเห็ดหมอก็เว้าอยู่ว่า
ดูช่องเดียวได้ฟังหลายช่อง
ทำไมไปกินเขาต้องปิ้งต้องอันต้มก่อน
แล้วกินเยอะแล้วกินเยอะสิเลยแต่เหิน
หน้าไม่ใส่
กินอยู่
มื้อซา
โอ้ยกินไร
อ่า
หน้าไม่
สดพร้อมอ่ะ
ไลฟ์สดพร้อมอยู่สกลผูก
ใส่ใจอย่ามอง
โอ
ได้เห็ดเพาะมาค่ะ
เห็ด้เพาะเห็ดเพาะครับ
หน้าไม่ใส่ใจอย่ามอง
เออเออแมน
โอ
คุณติ๋
้
กินข้าวพร้อม
วจ้าอ๋อคุณติ๋วนะครับผม
โอ
คือ้ โอ้ลุง
คุณติ๋วโอ้สวัสดีครับผมยายแอด
เบิ้ง
โอ้ย
อ่า
ลุงช่างเบิ้ง
ยายแอดสายเปย์ครับผม
แมนแมน
เบิ่งตลอดเนาะ
ยายแอดสายเปย์จริงเปล่าครับยายแอด
ก็เมามาแต่พุ่นน่ะ
ไม่รอดสายตาลุงตั้ง
นะครับ ถ้ายายแอดสายเปย์ปาวานมาหน่อยยายแอด
อืมกินยาแล้วก็มากวาดอันนี้ อันประเด็น้ประเด็นออกกำลังเป็นว่าเฮออันอย่างเฮ็ด
โอ
เอาสวัสดีครับคุณรัฐนะครับผมคุณ
ออกโอ้ย
เห็น
รัฐนะครับ
แต่ยามเช้า
เห็นบ้านเฮาเซอะ <laughs>
ตาฝังดิน
ฝั่งดิน <laughs> ฝั่งดินก็ค่าแต่ข้อ
มาก็แช่น้ำ
อันนี้ใครหน้าตาคุณ
เออฝั่งดินฝั่ง
ย่าน้ำยายแช่
โอ้ยายแอดโอ้สายเปย์จริงครับโอ้น่าจะ
ไม่ไม่แช่ในน้ำเลยนะ
อืม
เป็นกุหลาบหนึ่งดอกนะครับ
โล่งๆเลย
กินอันนั้นเด้
ขอบคุณครับคุณยายแอดนะครับผม
อันเพนเลยว่าเอออย่าง
จางจืด
ยายแอดเปลี่ยนเป็นแบบปลา
จืด
เออกินจางจืด
วานทั้งตัวเลยไป
เออกินอย่างจืดนั่นละ
ถ้ามันไม่เยอะกินข้าว
พี่หนึ่งราชบุรีสวัสดีครับผมนะครับ
อืม
มันเยอะข้าว
เออกินอย่างจืดนะ
เบื่อเป็นบุญวาสนาในแบบไลฟ์ครั้งแรกเนี่ยได้ปลาวานอะไรเงี้ย
เพราะว่าเฮ็ดเพาะนะ มันละได้บางหน่วยบางหน่วยที่มันปลอม
แต่มีคนทักว่าอิจฉาอะไรเงี้ย
ห้าอย่างจืดเอามาป่นแล้วก็กิน
เรื่อยๆได้